สวัสดีครับทุกคน ถ้าวันนี้คุณเหนื่อย ลองฟังเจ็ดประโยคนี้ก่อน เพราะบางทีสิ่งที่คุณต้องการที่สุด อาจไม่ใช่คำตอบจากใคร แต่คือคำพูดที่คุณต้องบอกตัวเอง หนึ่ง ประโยคสั้นๆว่า ฉันไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าคนอื่น แค่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองก็พอ เมื่อเราพูดกับตัวเองทุกวัน มันไม่ใช่แค่คำปลอบใจ แต่มันคือการวางกรอบชีวิตใหม่ทั้งกรอบ เพราะชีวิตของคนส่วนใหญ่ พังลงไม่ใช่เพราะไม่เก่ง แต่พังเพราะเอาตัวเอง ไปเปรียบเทียบกับคนอื่น จนลืมดูเส้นทางของตัวเอง เรามองความสำเร็จของคนอื่นเป็นเส้นชัย แล้วเอาความล่าช้าของตัวเอง มาเป็นข้อกล่าวโทษ ทั้งที่จริงแล้ว เราไม่เคยรู้เลยว่า แต่ละคนออกตัวจากจุดเดียวกันหรือไม่ การบอกตัวเองว่า ไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าคนอื่น คือการปลดภาระทางใจ ที่หนักมากออกจากชีวิต มันทำให้เราเลิกวิ่งในสนามของคนอื่น และหันกลับมาวิ่งในจังหวะ ที่หัวใจเรายังหายใจไหว เมื่อไม่ต้องแข่ง เราจะไม่รีบ เมื่อไม่รีบ เราจะไม่พัง และเมื่อไม่พัง เราจะไปได้ไกลกว่าที่คิด ประโยคนี้สอนให้เราเข้าใจว่า ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันระยะสั้น แต่มันคือการเดินทางยาว ที่คนชนะคือคนที่ยังไม่หยุดเดิน แม้เดินช้า แม้สะดุด แม้ยังไม่เห็นปลายทาง การพูดกับตัวเองแบบนี้ทุกวันทำให้เรายอมรับความไม่สมบูรณ์ ของตัวเองได้ ไม่ใช่ด้วยความยอมแพ้ แต่ด้วยความเข้าใจ เราเริ่มมองความผิดพลาดเป็นครู ไม่ใช่คำตัดสิน เราเริ่มเห็นวันที่แย่ เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต ไม่ใช่สัญญาณว่าชีวิตล้มเหลว วันที่เราไม่เก่งเท่าคนอื่น ไม่ใช่วันที่ไร้ค่า แต่มันคือวันที่เรารู้ว่า เรายังมีพื้นที่ให้เติบโตอีกมาก และพื้นที่ว่างนั้น ไม่ได้น่ากลัว มันคือโอกาส เมื่อเราหยุดกดดันตัวเอง ให้ต้องเก่งกว่าใคร ใจเราจะนิ่งขึ้น สมองเราจะคิดชัดขึ้น และพลังของเราจะไม่ถูกเผา ไปกับความอิจฉาและความกลัว เราจะเริ่มโฟกัสกับสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้วันนี้ ดีกว่าเสียเวลา มองสิ่งใหญ่ๆ ที่ยังไปไม่ถึง วันนี้เก่งขึ้นกว่าเมื่อวานนิดเดียว ก็ถือว่าชนะแล้ว วันนี้เข้าใจตัวเองมากขึ้นอีกหน่อย ก็ถือว่าโตแล้ว ประโยคนี้ยังสอนให้เรามีเมตตากับตัวเอง ในวันที่ยังไม่พร้อม ในวันที่ยังเหนื่อย ในวันที่ยังล้มเหลว เพราะคนที่พัฒนาตัวเองได้จริง ไม่ใช่คนที่กดดันตัวเองหนักที่สุด แต่คือคนที่ยังยืนข้างตัวเอง แม้ในวันที่ตัวเองยังไม่ดีพอ การพัฒนาตัวเองแบบไม่หยุด ไม่ได้หมายความว่าต้องสมบูรณ์ แต่มันหมายความว่า เราไม่ทอดทิ้งตัวเอง แม้วันนี้ยังไม่ชนะ แต่เรายังเรียนรู้ แม้วันนี้ยังไม่สำเร็จ แต่เรายังลุกขึ้นมาได้ เมื่อพูดประโยคนี้ซ้ำๆทุกวัน มันจะค่อยๆฝังลึกในจิตใจ จนวันหนึ่ง เราจะไม่ตื่นมาพร้อมคำถามว่า ฉันด้อยกว่าคนอื่นไหม แต่จะตื่นมาพร้อมคำถามใหม่ว่า วันนี้ฉันจะดูแลและพัฒนาตัวเองยังไงดี และคำถามนี้จะพาเราไปไกลกว่าการเปรียบเทียบใดๆ สุดท้ายแล้ว ชีวิตที่มั่นคง ไม่ได้เกิดจากการชนะคนทั้งโลก แต่มันเกิดจากการไม่แพ้ตัวเองซ้ำๆ ถ้าเรายังไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าวันนี้จะอยู่จุดไหน เรากำลังเดินไปข้างหน้าเสมอ และนั่น เพียงพอแล้วสำหรับการมีชีวิตที่มีความหมาย สอง ประโยคที่ว่า วันนี้ฉันอาจยังไม่สำเร็จ แต่ฉันกำลังไปถูกทาง เป็นประโยคที่ดูเรียบง่าย แต่มีพลังมากพอจะพยุงคนคนหนึ่งไว้ ในวันที่ชีวิตยังไม่ให้คำตอบ เพราะวันที่เรายังไม่สำเร็จ คือวันที่ใจเราง่ายต่อการตั้งคำถาม กับคุณค่าของตัวเอง เรามองผลลัพธ์เป็นตัวตัดสินชีวิต มองความสำเร็จเป็นหลักฐานว่า เราดีพอหรือไม่ และลืมไปว่า ระหว่างทางที่เรากำลังเดินอยู่ มันต้องใช้ความกล้าหาญมากแค่ไหน การพูดกับตัวเองแบบนี้ทุกวัน คือการแยก ความคืบหน้า ออกจาก ความสำเร็จ มันทำให้เรารู้ว่า แม้ยังไม่ถึงเส้นชัย แต่เราก็ไม่ได้หลงทาง หลายคนพังกลางทาง ไม่ใช่เพราะไปผิด แต่เพราะคิดว่าตัวเองไปช้า และเมื่อความช้าถูกตีความว่าไร้ค่า ใจจึงหมดแรงก่อนจะถึงปลายทาง ประโยคนี้ช่วยเตือนเราว่า การเติบโตของชีวิต ไม่ได้วัดจากเสียงปรบมือ แต่วัดจากการที่เรายังตื่นขึ้นมา แล้วไม่ทรยศต่อเป้าหมายของตัวเอง วันที่ยังไม่สำเร็จ ไม่ได้แปลว่าชีวิตหยุดนิ่ง มันอาจเป็นวันที่เรากำลังสะสมความเข้าใจ กำลังสร้างราก กำลังเรียนรู้ในแบบที่ไม่มีใครเห็น และสิ่งที่ไม่มีใครเห็นนี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่ง แข็งแรงจริง เมื่อเราบอกตัวเองว่ากำลังไปถูกทาง เราจะไม่รีบหักเลี้ยวชีวิต เพราะคำพูดของใคร ไม่เปลี่ยนตัวเองเพียงเพื่อให้ดูสำเร็จ ในสายตาคนอื่น แต่เลือกยืนอยู่บนเส้นทาง ที่สอดคล้องกับคุณค่าข้างใน ประโยคนี้ทำให้เราอดทน กับความไม่ชัดเจนได้มากขึ้น อดทนกับวันที่ยังไม่มีคำตอบ อดทนกับวันที่ยังไม่เห็นผล เพราะเราเชื่อว่า ทุกก้าวที่เดิน แม้ยังไม่ให้ผลลัพธ์ มันกำลังพาเราไปสู่ที่ที่ควรไป ชีวิตจริง ไม่ได้ล้มเพราะล้มเหลว แต่มักล้มเพราะความสงสัยว่า เรากำลังทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร การพูดประโยคนี้ซ้ำๆ คือการย้ำเหตุผลกับตัวเองว่า ฉันอาจยังไม่เห็นผล แต่ฉันรู้ว่าฉันไม่ได้เดินมั่ว มันช่วยให้ใจเราไม่พัง ในวันที่ยังไม่มีอะไรให้ภูมิใจ ช่วยให้เรายังให้คุณค่ากับความพยายาม แม้ยังไม่มีรางวัลตอบแทน และในวันที่คนอื่นมองไม่เห็น ความก้าวหน้าของเรา ประโยคนี้จะกลายเป็นเสียงเดียวที่ดังพอ จะบอกว่า เราไม่ได้ล้มเหลว เราแค่ยังมาไม่ถึง มันสอนให้เราซื่อสัตย์กับจังหวะชีวิตของตัวเอง ไม่เร่ง ไม่ฝืน ไม่กดดัน แต่ไม่ถอย คนที่ไปได้ไกล ไม่ใช่คนที่มั่นใจตลอดเวลา แต่คือคนที่มีประโยคบางประโยค คอยประคองใจ ในวันที่ความมั่นใจหายไป และประโยคนี้คือหนึ่งในนั้น วันหนึ่ง เมื่อเราหันกลับมามอง เราจะเห็นว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้น ในวันที่ทุกอย่างพร้อม แต่มันเริ่มก่อตัว ตั้งแต่วันที่เรายังไม่สำเร็จ แต่ไม่หยุดเดิน การบอกตัวเองว่ากำลังไปถูกทาง ไม่ได้ทำให้เส้นทางง่ายขึ้น แต่มันทำให้เรายืน อยู่บนเส้นทางนั้นได้นานพอ และนานพอที่จะไปถึงสิ่งที่ครั้งหนึ่ง เราเคยคิดว่าไกลเกินเอื้อม สาม ประโยคที่ว่า ความเหนื่อย ไม่ได้แปลว่าฉันอ่อนแอ แต่มันแปลว่าฉันพยายาม เป็นประโยคที่ช่วยคืนศักดิ์ศรีให้กับคนที่กำลังสู้ในความเงียบ เพราะในโลกที่ยกย่องแต่ความสำเร็จ ความเหนื่อยถูกมองว่าเป็นสัญญาณของความไม่ไหว ของการตามไม่ทัน ของการไม่เก่งพอ ทั้งที่ความจริงแล้ว ไม่มีใครเหนื่อยจากการไม่ทำอะไรเลย ความเหนื่อยเกิดขึ้น เฉพาะกับคนที่ยังยืนอยู่ในสนาม ยังพยายาม ยังไม่ยอมวางมือ การพูดกับตัวเองแบบนี้ทุกวัน คือการเปลี่ยนมุมมอง ต่อความเหนื่อยจากศัตรู ให้กลายเป็นหลักฐานของความกล้า มันทำให้เราเลิกด่าตัวเองในวันที่หมดแรง เลิกตั้งคำถามว่าเราผิดพลาดตรงไหน และเริ่มถามด้วยความเข้าใจว่า ฉันเดินมาไกลแค่ไหนแล้ว หลายคนพังไม่ใช่เพราะเหนื่อย แต่เพราะรู้สึกผิดที่เหนื่อย รู้สึกว่าการพักคือความอ่อนแอ ทั้งที่จริง การพักคือการไม่ทอดทิ้งตัวเอง ประโยคนี้ช่วยให้เราอนุญาต ให้ตัวเองเป็นมนุษย์ มีขีดจำกัด มีวันที่ไม่ไหว มีวันที่ต้องช้าลง และการยอมรับขีดจำกัดของตัวเอง ไม่ได้ทำให้เราเล็กลง แต่มันทำให้เรายืนได้นานขึ้น เมื่อเราไม่ตีความ ความเหนื่อยว่าเป็นความล้มเหลว ใจเราจะไม่แตกสลายง่าย เราจะไม่เอาความอ่อนล้าชั่วคราว ไปตัดสินคุณค่าทั้งชีวิต ความเหนื่อยในวันที่พยายาม คือรอยแผลของการเติบโต ไม่ใช่ตราบาป ประโยคนี้ยังช่วยให้เราเห็น ความพยายามของตัวเอง แม้ในวันที่ผลลัพธ์ยังไม่ชัด แม้ในวันที่ยังไม่มีใครปรบมือ เพราะอย่างน้อย เรารู้ว่าเราไม่ได้ยืนเฉย ไม่ได้ปล่อยชีวิตไหลไปตามความกลัว เรากำลังใช้แรงของตัวเอง แลกกับความหวังบางอย่าง และนั่นไม่ใช่เรื่องเล็กเลย เมื่อเราบอกตัวเองแบบนี้ซ้ำๆ ความเหนื่อยจะไม่ทำให้เราอยากหนี แต่จะทำให้เราอยากดูแลตัวเองมากขึ้น เราจะเริ่มฟังร่างกาย ฟังหัวใจ แทนที่จะฝืนจนพัง และในวันที่ต้องหยุดพัก เราจะพักด้วยความสงบ ไม่ใช่พักด้วยความรู้สึกผิด ประโยคนี้ยังสอนให้เราเคารพ เส้นทางของตัวเอง ไม่เปรียบเทียบความเหนื่อยกับใคร เพราะภาระของแต่ละคนไม่เท่ากัน บาดแผลของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน การที่เรายังยืนอยู่ตรงนี้ ทั้งที่เหนื่อย คือความกล้ารูปแบบหนึ่ง และความกล้าแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องเสียงดัง ไม่ต้องมีใครเห็น แต่มีคุณค่ามากพอ จะเปลี่ยนชีวิตคนหนึ่งได้ วันหนึ่ง เมื่อเรามองย้อนกลับมา เราจะไม่ภูมิใจแค่วันที่สำเร็จ แต่จะภูมิใจในวันที่เหนื่อยมาก แต่ยังไม่ยอมแพ้ การพูดประโยคนี้ทุกวัน ไม่ได้ทำให้ความเหนื่อยหายไปทันที แต่มันทำให้ความเหนื่อย ไม่ทำร้ายใจเราอีกต่อไป และเมื่อใจไม่พัง ร่างกายจะค่อยๆฟื้น พลังจะค่อยๆกลับ เพราะคนที่ให้เกียรติ ความพยายามของตัวเอง คือคนที่มีแรงพอ จะเดินต่อไปได้เสมอ สี่ ประโยคที่ว่า ฉันไม่ต้องให้ทุกคนเข้าใจ แค่ฉันไม่ทิ้งตัวเองก็พอ เป็นประโยคที่ช่วยพยุงใจ คนที่เคยพยายามอธิบายตัวเองจนหมดแรง เพราะชีวิตของหลายคน เหนื่อยไม่ใช่เพราะสิ่งที่ทำ แต่เหนื่อยเพราะต้องคอยอธิบาย ว่าทำไมถึงเลือกทางนี้ ทำไมยังไม่สำเร็จ ทำไมยังไม่เหมือนคนอื่น เราถูกสอนให้แคร์สายตา แคร์คำพูด แคร์ความเข้าใจของคนรอบตัว จนบางครั้ง เราหลงลืมคนสำคัญที่สุดไป คือตัวเราเอง การพูดกับตัวเองแบบนี้ทุกวัน คือการดึงหัวใจกลับมาอยู่ข้างตัวเอง แทนที่จะฝากคุณค่าของชีวิต ไว้ในความเข้าใจของคนอื่น เพราะความจริงแล้ว ไม่มีใครเข้าใจชีวิตเราได้ทั้งหมด ไม่มีใครเดินในรองเท้าคู่เดียวกับเรา ไม่มีใครแบกความรู้สึกแบบเดียวกัน การคาดหวังให้ทุกคนเข้าใจ จึงเป็นภาระที่หนักเกินไปสำหรับหัวใจมนุษย์คนหนึ่ง เมื่อเรายอมรับว่า ไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนเข้าใจ ใจเราจะเบาขึ้นอย่างประหลาด เราไม่ต้องอธิบายความฝัน ให้คนที่ไม่เคยฝันแบบเดียวกัน ไม่ต้องพิสูจน์ความพยายาม ให้คนที่ไม่เคยเดินเส้นทางนี้ และที่สำคัญ เราไม่ต้องบิดตัวเอง ให้พอดีกับความคาดหวังของใคร ประโยคนี้สอนให้เราเลือกความซื่อสัตย์กับตัวเอง มากกว่าการได้รับการยอมรับจากคนทั้งโลก เพราะการถูกเข้าใจจากคนอื่น อาจทำให้เราสบายใจชั่วคราว แต่การไม่ทิ้งตัวเอง จะทำให้เราอยู่รอดในระยะยาว หลายคนหลงทางในชีวิต ไม่ใช่เพราะไม่มีเป้าหมาย แต่เพราะพยายามใช้ชีวิตตามคำอธิบายของคนอื่นมากเกินไป จนวันหนึ่ง ไม่รู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไร ไม่รู้แล้วว่ากำลังมีชีวิตเพื่อใคร การพูดประโยคนี้กับตัวเอง คือการเตือนว่า ต่อให้โลกไม่เข้าใจ ต่อให้ไม่มีใครปรบมือ เราจะยังยืนอยู่ข้างตัวเอง ในวันที่ถูกเข้าใจผิด ในวันที่ถูกตัดสิน ในวันที่ความเงียบดังที่สุด การไม่ทิ้งตัวเอง หมายถึงการไม่ดูถูกความรู้สึกของตัวเอง ไม่บอกกับตัวเองว่า สิ่งที่รู้สึกมันไร้สาระ ไม่ฝืนยิ้ม เพียงเพื่อให้ใครสบายใจ แต่มันคือการยอมรับว่า เรากำลังพยายามในแบบของเรา กำลังเติบโตในจังหวะของเรา ประโยคนี้ยังช่วยให้เรากล้ารักษา ขอบเขตของหัวใจ กล้าพูดว่าไม่ กล้าเดินออกจากที่ที่ต้องแลกตัวตน กับการยอมรับ เพราะเมื่อเราทิ้งตัวเอง เพื่อให้คนอื่นเข้าใจ สุดท้าย ต่อให้มีคนเข้าใจทั้งโลก แต่เราจะกลายเป็นคนที่ไม่รู้จักตัวเองอีกต่อไป การไม่ทิ้งตัวเอง คือการเลือกยืนข้างคุณค่าข้างใน แม้จะต้องยืนคนเดียวบ้างในบางช่วง และการยืนคนเดียว ไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ มันแปลว่าเรากำลังซื่อสัตย์กับชีวิตของตัวเอง วันหนึ่ง เมื่อเรามองย้อนกลับมา เราอาจไม่ได้ภูมิใจ ที่มีคนเข้าใจเรามากแค่ไหน แต่เราจะภูมิใจ ที่ในวันที่ยากที่สุด เรายังไม่หันหลังให้ตัวเอง การพูดประโยคนี้ทุกวัน ไม่ทำให้โลกเปลี่ยนทันที แต่ทำให้หัวใจเราแข็งแรงพอ จะอยู่ในโลกใบนี้ โดยไม่สูญเสียตัวตน และเมื่อเราไม่ทิ้งตัวเอง ไม่ว่าใครจะเข้าใจหรือไม่ ชีวิตก็ยังคุ้มค่าพอ ให้เราเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง ห้า ประโยคที่ว่า ความผิดพลาดวันนี้ คือบทเรียนของวันพรุ่งนี้ เป็นประโยคที่ช่วยดึงคนคนหนึ่ง ออกจากการจมอยู่กับอดีต แล้วพาใจกลับมายืนอยู่กับปัจจุบัน อย่างอ่อนโยน เพราะสิ่งที่ทำให้ความผิดพลาดเจ็บปวด ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่คือเสียงในหัว ที่คอยตัดสินว่า เราไม่ดีพอ ว่าเราล้มเหลว ว่าเราควรทำได้ดีกว่านี้ การพูดกับตัวเองแบบนี้ทุกวัน คือการหยุดใช้ความผิดพลาด เป็นอาวุธทำร้ายตัวเอง แล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นครู ที่เข้มแข็ง แต่ไม่โหดร้าย ชีวิตของหลายคนไม่ไปไหน ไม่ใช่เพราะทำพลาดครั้งเดียว แต่เพราะเอาความพลาดครั้งนั้น มาลงโทษตัวเอง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ประโยคนี้ช่วยแยกตัวตน ออกจากความผิดพลาด เราทำผิด ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนผิด เราล้มเหลว ไม่ได้แปลว่าเราล้มทั้งชีวิต เมื่อเราบอกตัวเองว่า นี่คือบทเรียน ใจเราจะเปิดรับความจริง แทนที่จะปิดตัวเอง ด้วยความอายและความกลัว เราจะเริ่มมองสิ่งที่เกิดขึ้น ด้วยสายตาของคนเรียนรู้ ไม่ใช่สายตาของผู้พิพากษา และเมื่อใจไม่ต้องป้องกันตัวเอง บทเรียนจะค่อยๆปรากฏขึ้น อย่างชัดเจน และซื่อตรง ความผิดพลาดทำให้เราเข้าใจชีวิต ในมุมที่ความสำเร็จไม่เคยสอน มันสอนให้เรารู้จัก ความเปราะบางของตัวเอง รู้ว่าควรระวังตรงไหน รู้ว่าควรเติบโตอย่างไร การพูดประโยคนี้ทุกวัน คือการอนุญาตให้ตัวเองลองใหม่ โดยไม่ต้องแบกความผิดเก่า ไว้บนบ่า มันทำให้เรากล้าลงมืออีกครั้ง กล้าคิดอีกแบบ กล้าเดินต่อ แม้จะเคยสะดุด หลายคนหยุดฝัน ไม่ใช่เพราะฝันยาก แต่เพราะกลัวจะผิดพลาดซ้ำ ประโยคนี้ค่อยๆละลายความกลัวนั้น ด้วยการบอกว่า ต่อให้พลาดอีกครั้ง เราก็ยังได้เรียนรู้ และการเรียนรู้ ไม่มีวันสูญเปล่า เมื่อเราพูดกับตัวเองแบบนี้ซ้ำๆ ความผิดพลาดจะไม่ทำให้เราเล็กลง แต่มันจะทำให้เรา ลึกขึ้น ลึกในความเข้าใจชีวิต ลึกในความเข้าใจคน และลึกในความเข้าใจตัวเอง คนที่ผ่านความผิดพลาดมาอย่างมีสติ จะไม่หยิ่งเมื่อสำเร็จ และไม่พังเมื่อแพ้ เพราะเขารู้ว่า ทุกช่วงของชีวิต มีหน้าที่ของมัน วันหนึ่ง เมื่อเราหันกลับไปมอง เราจะขอบคุณความผิดพลาดเหล่านั้น ไม่ใช่เพราะมันทำให้เราบาดเจ็บ แต่เพราะมันทำให้เราเติบโต การพูดประโยคนี้ทุกวัน ไม่ได้ลบอดีต แต่เปลี่ยนความหมายของมัน จากสิ่งที่เคยฉุดเราไว้ กลายเป็นแรงผลัก ให้เราเดินไปข้างหน้า อย่างมั่นคง และเมื่อเราเรียนรู้จากความผิดพลาดได้จริง วันพรุ่งนี้จะไม่ใช่แค่วันใหม่ แต่มันจะเป็นวันที่เราเก่งขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้น และไม่ทำร้ายตัวเองซ้ำ ในความผิดเดิมอีกต่อไป หก ฉันอนุญาตให้ตัวเองช้าได้ แต่ไม่อนุญาตให้ยอมแพ้ คือประโยคที่โอบกอดหัวใจ ของคนที่กำลังเดินต่อ ทั้งที่แรงไม่เท่าเดิม เพราะโลกใบนี้มักยกย่องความเร็ว ใครสำเร็จก่อนเหมือนชนะ ใครไปช้าเหมือนแพ้ จนหลายคนเผลอเชื่อว่า ถ้าไม่เร็ว ก็ไม่มีค่า การพูดกับตัวเองแบบนี้ทุกวัน คือการปลดโซ่ตรวนจากการเปรียบเทียบ และคืนความเป็นมนุษย์ให้กับชีวิต ความช้า ไม่ได้แปลว่าไม่มีวินัย มันอาจแปลว่า เรากำลังแบกอะไรบางอย่างไว้ ที่คนอื่นไม่เห็น บางคนต้องช้า เพราะกำลังเยียวยาหัวใจ บางคนต้องช้า เพราะกำลังเรียนรู้จากบาดแผล บางคนต้องช้า เพราะกำลังสร้างรากให้มั่นคง การอนุญาตให้ตัวเองช้า คือการไม่บังคับชีวิต ให้วิ่งทั้งที่หัวใจยังไม่พร้อม แต่การไม่อนุญาตให้ยอมแพ้ คือการยืนยันกับตัวเองว่า ต่อให้ช้า ต่อให้เหนื่อย ต่อให้ยังไม่เห็นผล เราจะไม่หันหลังให้เส้นทางนี้ ประโยคนี้ทำให้เราเลิกดูถูกก้าวเล็กๆ เพราะเราเข้าใจแล้วว่า ก้าวเล็กที่เดินต่อ มีค่ามากกว่าการหยุดนิ่งเพราะกลัว มันสอนให้เราซื่อสัตย์กับพลังของตัวเองในแต่ละวัน วันนี้ไหวแค่นี้ ก็ทำแค่นี้ แต่ไม่ถอย เมื่อใจไม่ต้องรีบ ร่างกายจะไม่ต่อต้าน และเมื่อไม่ต่อต้าน เราจะไปได้นาน หลายคนล้ม ไม่ใช่เพราะไปผิดทาง แต่เพราะพยายามเร่งตัวเอง จนพังกลางทาง ประโยคนี้ช่วยให้เรารักษาสมดุล ระหว่างความเมตตา และความมุ่งมั่น เราไม่ตีตัวเองในวันที่อ่อนล้า แต่เราก็ไม่ปล่อยให้ตัวเอง หายไปจากเป้าหมาย มันคือการพูดกับตัวเองว่า ฉันจะไม่ทิ้งความฝัน แต่ฉันจะดูแลคนที่กำลังเดินไปหามัน เมื่อเราพูดแบบนี้ทุกวัน ความช้าจะไม่ทำให้เราอาย เพราะเรารู้ว่า เรากำลังไปข้างหน้า ไม่ว่าจะช้าแค่ไหน และในวันที่คนอื่นไปไกลกว่า เราจะไม่หยุด ไม่เปลี่ยนเส้นทาง ไม่ลดคุณค่าของตัวเอง เพราะเราไม่ได้แข่งกับใคร เรากำลังเดินกับชีวิตของเราเอง ประโยคนี้ยังทำให้เรามองการพัก ไม่ใช่การถอย แต่เป็นส่วนหนึ่งของการไปต่อ การพักด้วยความตั้งใจ คือการเตรียมแรง ไม่ใช่การยอมแพ้ วันหนึ่ง เมื่อเรามองย้อนกลับมา เราจะไม่ภูมิใจ ที่เราเร็วแค่ไหน แต่จะภูมิใจ ที่เราไม่หยุด ในวันที่ไม่มีใครเห็น ในวันที่ไม่มีแรง ในวันที่ความหวังบางลง การพูดประโยคนี้ทุกวัน ไม่ได้ทำให้ทางสั้นลง แต่มันทำให้เรายังอยู่บนทางนั้น และการยังอยู่ คือเงื่อนไขเดียว ของการไปถึง สุดท้ายแล้ว ชีวิตไม่ต้องเร็ว แต่ต้องไม่หายไปจากตัวเอง และตราบใดที่เรายังไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าวันนี้จะช้าแค่ไหน เรากำลังเข้าใกล้ความหมายของชีวิตมากขึ้นทุกวัน เจ็ด ไม่ว่าวันนี้จะหนักแค่ไหน ฉันจะยังอยู่ข้างตัวเอง คือประโยคที่ทำหน้าที่เหมือนที่พิงใจ ในวันที่โลกทั้งใบดูไม่เป็นมิตร เพราะชีวิตจริง ไม่ได้หนักแค่จากปัญหา แต่มันหนักจากความรู้สึกว่า เรากำลังสู้เพียงลำพัง หนักจากความคิดว่า ถ้าเราอ่อนแอ ไม่มีใครอยู่ตรงนี้เพื่อเรา การพูดกับตัวเองแบบนี้ทุกวัน คือการให้สัญญากับหัวใจว่า ต่อให้ทุกอย่างพัง ต่อให้ใครหายไป อย่างน้อยที่สุด เราจะไม่ทิ้งกันเอง หลายคนเจ็บลึก ไม่ใช่เพราะโลกโหด แต่เพราะในวันที่โลกโหด เขากลับหันมาด่าตัวเอง โทษตัวเอง และทอดทิ้งตัวเองซ้ำอีกครั้ง ประโยคนี้ช่วยหยุดวงจรนั้น มันบอกว่า ความเจ็บปวดไม่ใช่เหตุผล ให้เราใจร้ายกับตัวเอง แต่เป็นเหตุผล ให้เราควรอ่อนโยนมากขึ้น การอยู่ข้างตัวเอง ไม่ได้หมายความว่า เราต้องเข้มแข็งตลอดเวลา แต่มันหมายความว่า ในวันที่อ่อนแอ เราจะไม่ผลักตัวเอง ให้ล้มลงไปอีก เมื่อเราพูดแบบนี้ซ้ำๆ ใจเราจะค่อยๆปลอดภัย เพราะมันรู้ว่า ต่อให้วันนี้แพ้ ต่อให้วันนี้ร้องไห้ ต่อให้วันนี้ยังไม่ไหว ก็ยังมีที่ให้กลับมาอยู่ และเมื่อใจรู้สึกปลอดภัย มันจะไม่ต้องป้องกันตัวเอง ด้วยการแข็งกระด้าง มันจะยอมฟื้น ยอมเยียวยา ยอมเติบโต หลายคนพยายามเข้มแข็ง เพราะกลัวไม่มีใครพยุง แต่ประโยคนี้สอนว่า เราไม่จำเป็นต้องรอใคร เราสามารถเป็นคนคนนั้น ให้ตัวเองได้ การอยู่ข้างตัวเอง คือการไม่ดูถูก ความรู้สึกของตัวเอง ไม่บอกว่ามันไม่ควรรู้สึก ไม่เร่งให้หาย ไม่บังคับให้ดีขึ้นทันที แต่มันคือการยอมรับว่า วันนี้มันหนักจริง และฉันก็ยังอยู่ตรงนี้ ประโยคนี้ช่วยให้เรา ไม่กลัววันที่แย่ เพราะเรารู้ว่า ต่อให้แย่แค่ไหน เราจะไม่ถูกทิ้ง ให้อยู่ลำพัง มันทำให้เรากล้า ซื่อสัตย์กับตัวเอง กล้าบอกว่าเหนื่อย กล้าบอกว่าไม่ไหว โดยไม่รู้สึกผิด และความซื่อสัตย์แบบนี้ คือจุดเริ่มต้น ของการฟื้นฟูชีวิต เมื่อเรายืนข้างตัวเองได้ คำพูดของคนอื่น จะทำร้ายเราได้น้อยลง ความล้มเหลว จะไม่ทำให้เราแตกสลาย เพราะเรามีฐานที่มั่น อยู่ข้างใน ฐานที่ไม่ต้องสมบูรณ์ แต่มั่นคงพอ จะรับน้ำหนักของวันที่หนักที่สุด วันหนึ่ง เมื่อเรามองย้อนกลับมา เราอาจจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่า ปัญหาวันนั้นใหญ่แค่ไหน แต่เราจะจำได้ว่า ในวันที่เกือบล้ม เรายังไม่หายไปจากตัวเอง การพูดประโยคนี้ทุกวัน ไม่ได้ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นทันที แต่ทำให้เรามีแรงพอ จะผ่านวันที่ยาก ไปได้ทีละวัน และบางครั้ง แค่ยังอยู่ แค่ไม่ทิ้งตัวเอง ก็เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่แล้ว เพราะชีวิตที่ยังมีเราอยู่ข้างใน จะไม่มีวันพังอย่างแท้จริง โลกอาจไม่ใจดีกับคุณทุกวัน แต่ขออย่างเดียว อย่าเป็นคนเดียวที่ทอดทิ้งตัวเอง ถ้าไม่มีใครเข้าใจ ขอให้คุณเข้าใจตัวเอง ถ้าไม่มีใครอยู่ข้างคุณ ขอให้คุณยังอยู่ข้างตัวเอง เพราะคนที่ไม่ยอมแพ้ชีวิต ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ล้มแล้ว ยังพูดกับตัวเองว่า ฉันจะไปต่อ สุดท้ายนี้ ถ้าชอบฟังคลิปแนวนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่อง Mindset ที่เริ่มจากศูนย์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ